สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพาไปดูวิธีการปลูกดอกไม้แบบฉบับของคนขี้เกียจ โดยดอกไม้ที่เราจะปลูกในวันนี้นั่นก็คือต้นคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ การปลูกคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้นี้ ปลูกง่ายๆนะครับ ปลูกแบบฉบับคนขี้เกียจ ขี้เกียจรดน้ำนะครับ ปลูกทิ้งไว้ครั้งเดียวเขาก็จะบานตลอดได้เลยนะครับ วิธีการก็คือง่ายๆเลยนะครับ เราจะปลูกดอกคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้เนี้ยปลูกแบบ hydroponics นะครับ วิธีการก็จะลักษณะคล้ายๆกันกับเวลาที่เราปลูกผักที่เป็นแบบไฮโดรโปนิกนะครับ ก็คือจะมีกล่องโฟมนะครับ มีถ้วยปลูก มีฟองน้ำ แล้วก็มีกิ่งพันธุ์นะครับสำหรับที่เราจะปลูก โดยการปลูกนั้นนะครับ เราจะเติมน้ำเปล่าเข้าไป หรือผสมปุ๋ยเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆ แต่ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆ เอาต้นคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับ แช่ลงไปในน้ำเปล่าก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเติมปุ๋ย ลักษณะของรากของเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือที่เราปลูกไว้รากของเขาออกมายาวแล้วนะครับ แล้วก็มีดอกให้เราได้ชม ซึ่งเราปลูกไว้ครั้งเดียวนะครับ เติมน้ำครั้งเดียว เราไม่ต้องรดน้ำต้นคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้ของเราก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูวิธีการในการปลูกต้นคุณนายตื่นสายกันว่าปลูกยังไงนะครับ อุปกรณ์ก็เหมือนที่กล่าวมาข้างต้นก็จะมีถ้วยปลูกฟองน้ำแล้วก็กิ่งพันธุ์นะครับ แค่นี้เอง โดยเราจะเอากิ่งพันธุ์ที่เราตัดมาหรือว่าเลือกไว้แล้วเนี่ยนะครับ มาทำการแทงลงไปหรือยัดลงไปในฟองน้ำโดยให้ก้านของต้นคุณนายตื่นสายเนี่ยโผล่ออกมานะครับให้ก้านตัวเนี้ยโผล่ออกมาเพื่อว่าที่จะให้โดนน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเสียบลงไปในถ้วยปลูกเลยนะครับ พอเสียบเสร็จแล้วต่อไปก็คือเอาไปใส่ในกล่องโฟมที่มีน้ำหรือผสมน้ำปุ๋ยแล้วก็ได้นะครับ ใส่ไปแค่นี้เองประมาณ 2-3 วันรากก็จะงอก แล้วหลังจากนั้นประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ เราก็จะได้ดอกที่สวยงาม เห็นไหมครับ ปลูกครั้งเดียว สวยงามตลอดทั้งปี ไม่ต้องตื่นเช้าๆมารดน้ำหรือรีบกลับบ้านมารดน้ำนะครับ วิธีการปลูกง่ายๆ เพื่อนๆเอาไปปรับใช้เอาไปทดลองได้เลยนะครับ สวัสดีครับ